สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT813 Channel วันนี้ก็ จะมาทำเป็นคอร์สที่ 3 นะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาแนะนำว่าทำไมถึง ต้นผมเนี่ยถึงลูกเยอะ แล้วก็ต่อดอกติดดีนะครับ ก็ คือ จริงๆต้องเท้าความก่อนว่าตั้งแต่ปลูกเลย ตั้งแต่ปลูกนี่เราต้องดูพื้นที่ก่อน พื้นที่ในการทำถ้าเราเอารถแบ็คโฮมานะครับแบ็คโฮ มาทำพื้นที่ เราต้องดูก่อนว่าพื้นที่เราเหมือนเป็นเนินหรือเป็นนา ถ้าผมแนะนำนะสละเนี่ยเป็นพืชที่ชอบน้ำถ้าทำเป็นนาจะดี เดี๋ยวถ้าเป็นนายังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูก่อน ลองสังเกตในคลิปของท่านใดก็ได้ใน YouTube นะ ท่านที่ทำดกๆเนี่ย อย่างแรกเลยพื้นดินเขาถ้าคนที่ปลูกใหม่นะครับ พี่ลองดูก่อนเลย พื้นดินเขาจะสีดำๆอย่างนี้ แบบผมเนี่ยดำและแฉะน้ำให้ดู ดำมีน้ำขังแฉะน้ำ สังเกตไหม แล้วก็พื้นเขาจะเป็นเรียบหมด ส่วนบางส่วนเนี่ยเขาจะทำทางเดินแบบผมเนี่ยมีอิฐมีอะไรเนี่ย เพราะอะไร เพราะว่าพื้นเขาแฉะมากใช่ไหม คือ พื้นแฉะเนี่ยมันไม่ดีตรงที่ว่าเราเดินแล้วมันเละแต่ สละเนี่ยเขาจะชอบมากเลย ซึ่งถ้าตอนทำเนี่ยตอนจะปลูกสละที่มีต้นพันธุ์ผมไปลงเนี่ย แนะนำให้เอา แนวราบเป็นพื้นดินแนวราบเลยไม่ต้องมีกระป๋อมไม่ต้องมีอะไรเลย เสียงรถก็จะเยอะหน่อยนะครับรถไปรถมาเยอะมากเลยตอนนี้ นี่นะครับ แล้วก็ให้ถ้าส่วนใดที่ทำเป็นเนินแล้วอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาให้ แบบผมเหมือนกันผมก็มีแบบเนินแต่ส่วนหน้าบ้านเนี่ยคือดีคือมันพื้นดินนี่คือเสมอหมดก็คือน้ำจะท่วมเหมือนกันหมด แฉะเป็นสีดำอะไรหมดเลยและลูกเนี่ยก็คือจะเหมือนกันหมดเลยจะเท่ากันหมดจะดกมากทั้งต้นให้ดู นี่นะครับ ฝั่งนี้ ก็เลยให้บอกก่อนว่าก่อนที่จะใส่ปุ๋ยฉีดยารดน้ำ ทุกอย่าง ก็คือ มันเป็นที่ช่วยเขาให้ออกลูกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นดินก็ต้องดูแลด้วย ก็คือพื้นดินเนี่ยต้องให้แช่น้ำตลอดเวลา ถึงลูกจะออกเยอะลองสังเกตได้เลยเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะ ขออนุญาตปรับกล้องลงก่อน มาดูทางนี้ ผมจะไม่บอกนะครับว่าให้ใช้ปุ๋ยตรงนู้นก่อนรดน้ำตรงนี้ก่อน อย่างแรกต้องดูพื้นที่ของเรา ถ้าดินมันแห้งเกินไปใส่ปุ๋ยรดน้ำยังไงมันก็ไม่ออกลูกครับออกลูกยากออกลูกน้อย เนี่ยเห็นแฉะแบบแฉะเขียวดำอย่างเงี้ยถือว่าใช่ เนี่ยให้ขังอย่างนี้ไปเลยขังอย่างเงี้ยคือรากไม่แฉะน้ำไม่ตายหรอกครับเพราะถ้ามันตายนี่ไอตัวเล็กผมก็ตายแล้วเหมือนกันเห็นไหม วิธีผมที่ผม จริงๆอ่ะอันเนี้ยมันคือฟุกนะ ผมบอกเลยฟุก มันคือเขาเรียกประสบการณ์แต่มันฟุกจริง ก็คือผมอ่ะ เอาต้นมาเรียงและใช้ท่อ PVC วางงี้ไหมรูดยาวไปนู่นเลย ทำต้นครับผมก็พอผมขายต้นไงใช่ไหมผมก็เอาท่อ PVC มาทำเป็นบ่อ และบังเอิญมันฟุก ตรงที่ว่าเอาท่อมากั้นปุ๊บเนี่ยมันจะกั้นน้ำเป็นแนวๆไปเลยแนวสละเขาอะ กั้นยาวไปนู่นกั้นยาวไปนู่นใช่ไหมน้ำพอรดน้ำอะ น้ำก็จะขังเรื่อยๆพอผมทำเป็นหยักๆไปเห็นไหมเนี่ย นี่แล้วก็นู่นอีกพาไปดู ซึ่งของผมก็เหมือนกับสละมันจะล้อมคอกไปอ่ะเหมือนกับ ตั้งใจให้ท่วมอ่ะแต่จริงๆแล้วคือฟุกด้วยนะครับ เห็นไหม ในฝั่งนี้ผมก็จะมีท่อกั้นบนดินหมด พอรดน้ำเนี่ยน้ำมันไหลไปทางเนี้ย ดูน้ำก็ไหลมา ก็จะชนท่อน้ำก็จะท่วมอยู่แถวนี้แหละ เหมือนกัน นี่ก็ท่วม แล้วลูกมันก็ดกหมดดกทุกต้น นะครับอันนี้ยิ่งใหญ่เลย เหมือนกันคอก ให้น้ำท่วมเลยในนี้เลย แล้วก็ ถ้าเราทำให้มัน ชื้นขนาดนี้ได้แล้วเราก็ต้องดูด้วย ว่าเรียกว่าไงเดียไอตอนปลูกอะ ใบอย่าให้ห่างกันมากจนเกินไป ถ้าใบห่างกันมากแดดส่องเยอะ ก็ทำให้ดินแห้งมันก็ไม่ดีผมว่านะ ถ้าปลูกนะผมแนะนำเลยคือ 5x5 คือถ้ามันชิดกันเกินไปใบชิดเกินไปอย่างผมเคยบอกก็คือราจะมาราจะกินลูก ลูกเขาจะเกิดราง่าย แต่ถ้าแดดมากเกินไป แดดก็เผาลูกอีกลูกดำลองสังเกตได้ว่าไอ้ที่ไม่กั้นสแลมเนี่ยลูกมันจะดำทันทีมันจะดำแบบ เปลือกมันจะไหม้สีมัน แตกต่างกันเห็นชัดเลย ส่วนปุ๋ยยาที่ผมใช้มันก็ปกติทั่วไปถ้าสละส่วนมากก็ใช้13 13 21หรือไม่ถ้าอยากใช้เคมีอินทรีย์ก็399ประมาณนั้นครับเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้ที่แบบมันเป็นเนินดีกว่า ครับเดี๋ยว ไปถึงก่อนนะครับ
A few minutes later.
ครับก็เดินมาถึงที่ที่เป็นเนินนะครับเป็น ที่ผมบอกว่าลูกไม่ค่อยออกนะให้สังเกตพื้นดินก่อน เนี่ยพื้นดินอย่างเงี้ยให้มันใส่ปุ๋ยยังไงก็ตามแต่ให้รดน้ำมันต้องขยันรดน้ำอ่ะถ้ารดทุกวันเนี่ยมันรดไม่ไหวหรอกจริงไหม เลยผมก็จะมาแนะนำวิธีการนะผมนะอันนี้ก็คือเป็นแนวของผมเองก็คือถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่า มันเป็นประสบการณ์ที่ผมทำมาแต่เด็กนะ ก็นี่สังเกตพื้นดินก่อน ไม่เขียวนะไม่เขียวไม่ดำนะเป็นดินแบบ แห้งแห้งแห้งฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนะครับเนี่ย ตกเมื่อคืนเลยมันแห้งหมดเลยเนี่ย เพราะมีแดดส่องถึงเยอะเดี๋ยวให้ดูทางนี้ เนี่ยพอแดดส่องถึงเยอะปุ๊บเนี่ยพื้นดินมันจะขาวหมดเลย แล้วลูกไม่ค่อยมีเนี่ยพี่ดู เนี่ยครับ นิดๆหน่อยๆมันมีแต่มันมีไม่เต็มร้อยอ่ะไม่เต็มหลักเต็มหน่วยผมก็ไม่ค่อยชอบอย่างเงี้ย แต่ว่าผมคือที่ผมไม่ทำเนี่ยเพราะว่าผมยังไม่มีเวลาไงมันเยอะ เดี๋ยวให้ผมดูนี่ ลูกไม่ค่อยได้เต็มหลักเต็มหน่วยอะพี่ มีแค่เนี้ย เห็นไหมมีแค่เนี้ยใส่ปุ๋ยรดน้ำเท่ากันนะ แต่ผลผลิตไม่เท่ากันนี่ ก็เป็นเพราะว่าดินไง เห็นไหมที่โคนมันแห้งเนี่ยฝนตกเท่ากันเห็นไหมเมื่อกี้แฉะสวยเห็นไหม อันเนี้ยแห้งขาว มันอยู่ที่อะไรมันอยู่ที่ใบด้วยใบเขาชนกันเนี่ยแดดไม่ส่องปุ๊บเนี่ยมันก็แห้งยากใช่ไหม แล้วก็นี่มันเป็นเนิน น้ำฝนตกมาน้ำไหลหมดไหลทิ้งไปหมดเนินไหลไม่นู่นน่ะ ไหลลงไปอย่างนั้นอ่ะ ก็ไม่ได้กินอย่างเงี้ยจะใส่ปุ๋ยใส่มากขนาดไหนมันก็ไม่ได้ ลูกก็ออกยากอะพี่เพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ย วิธีแก้ มาเข้าเรื่องวิธีแก้เลย วิธีแก้คือถ้าผมว่าจริงๆนะผมจะเอาเสาอย่างที่ผมบอกอะเอาเสาเอาไม้ เอา ดินก็ได้ทำเป็นคันเดี๋ยวเราพาไปดูเลยดีกว่าจะได้เห็นชัด อันนี้ ทำไว้ 3-4 ปีแล้วแหละแต่ว่ามันผุพังแล้ว นี่ กระสอบทรายกั้นให้น้ำมันขังตรงนี้เนี่ยตรงนี้ดินจะดำเห็นไหมพี่สังเกตไหม ดินดำตรงนี้ก็คือพอจะมีลูกได้บ้างแต่ว่าสิ่งสำคัญคือ เราควรจะกักเป็นบ่อไปเลยไม่ให้น้ำไหล ออกมาให้กักไว้บ้าง ทำให้ตรงนั้นอ่ะชุ่มน้ำแฉะน้ำเนี่ยครับถ้าผมทำนะผมจะ ตัดเลยเอาเสาเนี่ยวางกั้นเลยวางกั้นเนี่ยแนวนี้ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยวางกั้นเลยน้ำไหลทางไหนกั้นทางนั้นกั้นดักทางน้ำเลยให้มันท่วมไป ลองทำสักหน่อยนึงแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบต้นละ2 ลูก เนี่ยโอกาส ดินจะฟื้นแล้วก็ น้ำจะท่วมขังดีนะครับทำให้ลูกออก แล้วก็มีแต่ปัญหาว่าโอ้ยทำไมถึง ลูกออกน้อยออกอะไรก็ใส่ปุ๋ยเท่ากันก็นี่แหละประเด็นคือดินด้วย ก็มันแห้งมันขาดน้ำมันก็ไม่มี คลิปนี้ก็คงจะมาบอกแค่นี้ครับว่าให้ ทำคันดินใหม่แล้วก็ดูการไหลของน้ำตอนฝนตกว่าเขาไหลไปทางไหนเรากั้นทางนั้น กั้นให้อยู่กับต้น แฉะอะไรช่างแฉะก็ช่างครับเพราะเดี๋ยวเราก็เอาอิฐเอาปูนอะไรมาทำทางเดินของเราเองEP หน้าก็ผมอาจจะมาแนะนำ ตั้งแต่แรกเลยว่าการที่จะปลูกสละเนี่ย ควรทำพื้นที่แบบไหน เดี๋ยวผมมาวางแผนให้ก็ได้ เพราะว่า จริงๆก็ไม่มีใครบอกนะว่าถ้าไม่วางแผนไว้ปลูกตรงนู้นปลูกได้ตรงนี้แบบดินมันปลูกได้ทุกดินพี่แต่ว่า เขาเรียกว่าไงเดีย เขาเรียกว่าวางกลไกในการดูแล ถ้าเราวางแต่แรกอะวางแต่ปลูกอะยันเก็บลูกได้อะอย่างเงี้ย เราก็จะมีของที่สมบูรณ์กว่าใครเขาแล้วเข้ามาเนี่ย ให้ต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อะไรได้ต่อไปเดี๋ยวพวกพี่ๆมีต้นสายสวยๆเนี่ยพี่ก็เปิดสวนได้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าทำอย่างนี้กันหมดเนี่ย ถามว่าผมกลัวคู่แข่งไหมไม่นะถ้าทำอย่างเงี้ย มันจะทำให้ราคาสละเนี่ยดีขึ้นด้วย ผมมองอย่างนี้นะผมมองว่า ถ้าเราเปิดรับนักท่องเที่ยวเองอะไรเองเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าคนกลางต่อรองเรายากเนี่ย นี่แหละเดี๋ยวต่อไปเราจะกินเองไม่ก็เราก็จะมารวมกลุ่มกันเองอะไรเองเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยราคา 40-50 เนี่ยต่อโลเนี่ยอยู่ได้แล้วครับทางนี้นะทางภาคตะวันออกนะ แต่ถ้าทางใต้เนี่ยผมไม่รู้นะว่าราคาเท่าไหร่เห็นเขาขายกัน 70-80 อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับก็ EP นี้ก็คงจะมาบอกแค่นี้นะครับส่วนปุ๋ยก็ตามที่ใส่เลยครับ มันออกเหมือนกันหมดทุกยี่ห้อแหละปุ๋ยยามันก็ถ้าถามว่ายาดีไม่ดีมันก็อยู่ที่ผมเคยบอกกับงวดที่แล้วแหละว่าตัวนู้นใช้ยังไงตัวนี้ใช้ยังไงแต่ว่าปุ๋ยเนี่ยใส่นะครับ กลางสูงหลังสูงแค่นี้แหละพอแล้ว แล้วก็ EP หน้าก็เป็นการวางแผนนะครับก็คือไม่ใช่คอร์ส คลิปนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ